ก็ขอสวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ เราห่างหายกันไปนานนะครับกลับมาผม นะครับ สมนึกครบถ้วนครับดีเจนายตอหัวเราะกับใหม่ครับ กับช่วงยุคโควิด นะครับ รอบที่3รอบนี้นี่ก็ถือว่า หลายๆท่านเนี่ยครับก็คงจะได้ไปฉีดวัคซีนกันบ้างแล้วนะครับ ส่วนตัวผมนี่ก็ไปฉีดมาแล้วเรียบร้อยฮะนี่ฮะ <laughs> ไปฉีดมาแล้ว นะครับ ฉีดวันนั้นก็วันที่10นะวันที่10มิถุนายน นะครับวันที่10มิถุนายน ก็ฉีดเอ็กตราซีนิก้านะครับ ก็ฉีดไปแล้วนะครับก็เหลือเข็มที่2อีกครั้งหนึ่ง นะครับก็นัดวันที่30กันยายน2564ที่ พิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามันนะครับกระบี่ในเมือง นะครับก็ จากการฉีดมาตั้งแต่วันที่10จนถึงวันนี้นะครับ10 11 12 13นะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับร่างกายก็ รับได้นะครับ อาจจะมีบ้างเหมือนกับเพื่อนทั่วๆไปที่พื้นฐานที่คุณหมอเขาบอกไว้อาจจะมี ปวดตามข้อ อาจจะมีไข้ขึ้น นะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายเหมือนกับไข้หวัดใหญ่นะฮะ หนาวก็มีเพราะบางครั้งจะ อาบน้ำนี่โอ้โหอาบไม่ได้หนาวนะครับ แต่สรุปแล้วนี่ก็ผ่านมาจนถึงวันนี้ นะครับเขาห้ามกันเยอะเลยนะ ห้ามทานชาห้ามทานกาแฟสำหรับคนที่กินกาแฟ เหมือนผมที่ทานกาแฟก็ห้ามหยุดหมด นะครับเนี่ยวันที่ไป ฉีดนี่เขาให้ดื่มน้ำเป็นลิตรนะโอ้ยเขาก็แนะนำดีครับเราก็ ถือว่าได้ทานน้ำกันเยอะแต่กว่าจะได้เข้าไปฉีดนี่ก็ นะครับฉี่หลายรอบ <laughs> เพราะว่าทานน้ำเยอะนะครับก็ขั้นตอนของการเข้าไปนี่ครั้งแรกก็ไป เข้าเพื่อสแกน นะครับว่ามีความร้อนไหม ขึ้นไหมอะไรเนี่ยครับแล้วก็ไปรับเอกสารเพื่อไปกรอก นะครับพอเสร็จแล้วก็ นะครับนั่งรอเรียกบัตรคิว นะครับเรียกบัตรคิวนั้นเขาก็เรียกคิวเข้าไป นะครับคิวเข้าไปเพื่อต้องการที่จะซักประวัติเรา นะครับซักประวัติเราเสร็จหลังจากนั้นก็ผ่านขั้นตอนตรงนั้นต่อเข้าไปก็ไปวัดความดันเนี่ย วัดความดันเนี่ยถ้าใครความดันสูงก็เขาให้นั่งก่อน ถ้าใครความดันปกติก็เข้าได้ นะครับ เข้าไปถึงไปรถเจาะฉีดนะครับผมก็รอบนี้ก็ถือว่า ฉีดไปนะครับก็ขอบคุณคุณ หมอและพยาบาลนะครับที่ให้ คำแนะนำทุกอย่างนะครับนี่เราก็กลัวกันไปตื่นเต้นกันไปแต่สำหรับผมถือว่าโอเคครับ ก็หลังจากที่เขาบอกแม่ทานกาแฟมาอยู่บ้านก็ทานน้ำผึ้งฮะ ก็ดีนะครับทานน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่เป็นน้ำผึ้งเลี้ยงนะครับ น้ำผึ้งเลี้ยงเองที่บ้านโชคดีว่าเพื่อนเนี่ย นะเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย ตอนจัดงานที่อบจ.กระบี่เกษตรแฟร์นะเพื่อนสัน ผึ้งโพงบ้านเขาค้อม ก็ให้ลังผึ้งมานะครับ1ลังแล้วก็ซื้อเพิ่มมาอีกนะครับก็มาวางข้างบ้าน นะครับใกล้ๆกับต้นมะม่วงนะครับก็จับมาหลายครั้งนี่ครับนี่รอบนี้ก็จับมาอีกนะครับ ก็ถือว่าได้ทานพวกนี้แหละครับกับน้ำร้อนเนี่ยวันนี้ก็ทานกับน้ำร้อน นะครับแต่ก็ใส่ไปครับ สิ่งที่ใส่เพิ่มรสชาติของความเข้มข้นก็คือพริกไทยฮะผมชอบฮะใส่ ไปในน้ำร้อนผสมกับน้ำผึ้งเลี้ยงน้ำผึ้งเลี้ยงเนี่ยครับน้ำผึ้งแท้เนี่ยแล้วก็ใส่ พริกไทยป่นไป1ช้อนโอ้เข้มข้นแล้วร้อนได้แรงอกนะ โอ้นี่ก็เลยบอกว่าช่วงนี้ 4-5 วันนี้ก็ทานน้ำมาเยอะเหมือนกันครับ ก็ฟังข่าวโน่นฟังข่าวนี่ก็ หัวเหมือนกันนะ <laughs> นะครับแต่เราก็ทำตามปฏิบัติครับก็ทานน้ำกันไปทุกวันจิบนะไม่ได้ยกซดทีเดียวก็จิบกันไปทุกวันให้ได้ลิตรกว่าๆ2 ลิตรบ้างผมทานนะเพราะผมเป็นคนชอบทานน้ำเยอะอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ ทานกับของพวกนี้ครับกาแฟเนี่ยหยุดหมดครับชา <laughs> หยุดหมดเลยนะครับก็เลยต้องมาทานเป็นน้ำผึ้งผึ้งผสมกับนี่นะฮะ พริกไทยป่น นะครับผสมขิงสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็ใส่ผงขิงไปแล้ว นะครับวันนี้ก็ทานปกติแล้วครับ นะก็ช่วงเช้าๆหรืออะไรก็ทักทายกันมานะครับเพราะว่าห่างเหินไปนานบางคนก็ถามไปไหนแล้วดีเจนายตอไม่เห็นเลย ใน ไลฟ์สดไม่เห็นเลยนะฮะไม่เจอกันตั้งนาน ใน YouTube ไม่เห็นเลยติดภารกิจครับ พอยุคโควิดช่วง3เนี่ยก็สงสารนะนี่วันที่ผมโพสต์มานี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอก ได้เล่ากันนะฮะว่า เราเองก็ นะไปฉีดมาแล้วนะก็ทุกคนก็ เตรียมความพร้อมนะครับ อย่าไปวิตกกังวลอะไรมากนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันตัวเราเอง นะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นโควิดกันบ้างนะครับเราป้องกันตัวเราเองนะครับได้สิ่งดีๆก็ทำนะครับเพราะว่าสุขภาพของเราเนี่ยทุกคนรัก นะครับเราก็ฉีดทำนะครับตามนโยบายที่ดีๆนะส่วนผมฉีดแล้วก็เข็มที่2ในวันที่30กันยายนนะครับก็ถือว่าเราทุกคนนี่ร่วมด้วยช่วยกันสู้กันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ